อาร์เซนอลเตรียมประกาศต่อสัญญากับวิลเลียมซาลิบาไปอีก ห้า ปีครับ แล้วก็ confirm แล้วครับในการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับเจอกับไบรตันในคาราบาวครับรอบ สี่ ครับเป็นคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันรวมไปถึงครับเราบรรดากูรูกูรูครับโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มของอาร์เซนอลกันเรียกว่าสนั่นสั่นหวั่นไหวแทบทั้งวงการเลยครับทั้งหมดรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลเหมือนเดิมครับวันนี้ครับสามสิบกันยายนสิ้นเดือนแล้วนะครับเดือนหน้าก็จะเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะ <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็น สองเดือนที่สนุกแล้วครับฟุตบอลกลับมาเล่นแบบคึกคักเลยนะครับตั้งแต่สิงหากันยามานะครับถึงตรงนี้ก็มีข่าวให้คุณได้ติดตามกันทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับมีข่าวสารใหม่ๆนะครับของอาร์เซนอลมาฝากกันนั่นเองนะถ้าใครรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากช่วยกันกดติดตามนะฮะช่องเก่งกันเนอร์ครับให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับนะอยากจะพูดคุยตรงไหนอย่างไรเชิญได้ตามสะดวกเลยนะครับอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่ข่าวดีก่อนแล้วกันครับวิลเลียมซาลิบาครับนะฮะมีโอกาสที่จะต่อสัญญาไปอีกห้าปีครับคนรายงานคนนี้ไม่ใช่ใครครับฟาบริซิโอโรมาโน่นั่นเองครับก็เผยเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยใกล้ที่จะต่อสัญญากับวิลเลียมซาลิบาแล้วนะครับจะต่อไปถึงนู่นเลยครับมิถุนายนปี สองพันสามสิบ นะครับตัวเอกสารทั้งหมดเนี่ยมีการลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งยวดสำหรับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ไปต่อกันอีกที่เรื่องหนึ่งครับอาร์เตต้าครับนะครับมีการวางแผนที่จะเชิญนักบินครับมาช่วยพัฒนาเรื่องของการสื่อสารเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคราวก่อนก็ชวนโจรมาคราวนี้ชวนนักบินมา <laughs> มิเกล อาร์เตต้าครับผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลครับเตรียมวางแผนเชิญนักบินขับไล่ครับของกองทัพอากาศอังกฤษครับหรือว่า ผมเข้าใจว่าได้เป็นชื่อย่อนะ อาร์ เอ เอฟ นะครับที่จะชวนมาอาร์เซนอลเพื่อวิเคราะห์กระบวนการสื่อสารเป็นทีมนะฮะเวลาด้วยด้วยเป็นเวลา สาม วันด้วยกันนะครับโดยจะอบรมตั้งแต่โค้ชการซ้อมจนไปถึงการส่งต่อข้อมูลเนื่องจากมองว่านักบินเป็นอาชีพที่ต้องใช้คำพูดให้กระชับฉับไวและแม่นยำในการสื่อสารให้ เป็นในสถานการณ์ที่เป็นความเป็นความตายนะครับเพื่อช่วยพัฒนาวิธีการสื่อสารของเขากับนักเตะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าคิดได้ดีนะก่อนหน้านี้อาร์เตต้าเคยมีวิธีแปลกๆครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะเคยจ้างนักล้วงกระเป๋าครับนะฮะมาลองขโมยของจากโต๊ะอาหารนักเตะเพื่อสอนให้ทุกคนรู้ว่าต้องตื่นตัวและระมัดระวังอยู่เสมอเคยวาดรูปหัวใจและสมองจับมือกันนะฮะเพื่อสื่อถึงการ เล่นด้วยอารมณ์และเหตุผลนะครับแม้กระทั่งเปิดเพลง You Will Never Walk Alone ในระหว่างฝึกซ้อมเพื่อจำลองบรรยากาศที่แสนกดดันในแอนฟิลด์ให้นักเตะคุ้นชินครับพี่ต้านี่ก็มีเรียกว่ากลยุทธ์ใหม่ๆมาให้เราได้เป็นสีสันตลอดเลยนะครับนะฮะก็หวังว่ามันจะช่วยทำให้ทีมสื่อสารกันได้ดีขึ้นพัฒนาได้ดีขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับศึกฟุตบอลคาราบาวครับในรอบถัดไปครับหลังจากที่อาร์เซนอลชนะพอร์ตเวลมาสองประตูต่อศูนย์นะครับแม่แล้วก็จับติ้วนี่จับติ้วนี่เป็นไงศัพท์คลาสสิกนะจับติ้วนะมาเจอกับไบรตันนะครับซึ่งไบรตันกำลังอาจจะเป็นทีมใหม่ของทาคิโรโทมิยาสึก็ได้นะครับซึ่งอาจจะ อาจจะได้เจอกันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็เป็นคืนวันพุธครับยี่สิบเก้าตุลาคมตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ เอ่อเป็นรายการที่หลายคนมองว่าอาร์เซนอลมีขุมกำลังที่เพียบพร้อมที่สุดนะครับก็ต้องยอมรับว่าในศึกฟุตบอลคาราบาวครับเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับทีม Premierleague ใหญ่ๆเนี่ยก็จะเอาผู้เล่นตัวสำรองหรือว่าเปิดโอกาสให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยขึ้นมาบ้างนะครับและขุมกำลังสำรองของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหเป็นขุมกำลังเชิงลึกที่พูดตรงว่าเป็นตัวจริงได้เลยนะครับก็เลยมีการเรียกว่า คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลอาจจะมีถ้วยติดไม้ติดมืออย่างน้อยที่สุดก็รายการนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นคาราบาวครับปีนี้น่าดูสุดๆไปเลยนะอ่ะสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยรอบสี่ทีมสุดท้ายนะแพ้ก็คือแพ้นิวคาสเซิลนะครับในในรอบสี่ทีมนะคือผ่านนิวคาสเซิลมาได้เนี่ยนิวคาสเซิลก็เป็นแชมป์นะที่สุดนะโอ้โหนะก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับก็หวังว่าจะไปได้ไกลขึ้นนะครับหวังว่าจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับไปต่อกันที่เหล่าบรรดากูรูเลยดีกว่านะครับมีออกมาวิพากษ์วิจารณ์อาร์เซนอลนะครับแล้วก็เรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็นคำชื่นชมนะครับเริ่มต้นที่กองกลางอดีตกองกลางของเชลซีก่อนเลยครับจอห์นโอบีมิเกลครับนะฮะบอกว่าปีนี้เนี่ยอาร์เตต้าเนี่ยทำได้ดีมากครับเขาสร้างทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งไม่ใช่แค่ใน Premierleague นะครับแต่อาจจะดีที่สุดในยุโรปไปแล้วด้วยซ้ำทั้งในแง่ของความลึกของทีม ที่ผมบอกนะขุมกำลังตัวสำรองเราเนี่ย เรียกว่าเป็นตัวจริงได้เลยนะครับ เเขาครบเครื่องและสมบูรณ์แบบครับดังนั้นถ้าปีนี้ไม่ได้แชมป์เนี่ยไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรแล้วนะครับโดยเฉพาะแชมป์ Premierleague อังกฤษนั่นเองนะอันนี้ไม่รู้ว่าชมหรือกดดันกันแน่นะไม่รู้เหมือนกันนะแต่อย่าไปคิดมากคนชมคนอวยเรารับไว้รับไว้รับไว้นะฮะส่วนแกรี่เนวิลครับนะฮะก็เห็น ฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลแล้วบอกว่าโหลิเวอร์พูลมีหนาวแน่นะครับมิเกล อาร์เตต้ามีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมมากครับผมคิดว่าเขามีทีมที่ดีที่สุดในยุโรปไปแล้วด้วยซ้ำโอ้โหเห็นด้วยกับมิเกลไอ้มิเกลจอห์นโอบีมิเกลเว้ยเฮ้ยนะครับโดยที่แบบ นะ นะแต่ว่าผมคงต้องพูด เบาๆครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ม้าตัวนี้ตอนแล้วเท่านั้นที่ลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือมีอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลสอง สองทีมนะครับโอ้โหเพิ่งเปิดมา ไม่กี่วันพี่เหลือแค่ม้าสองตัวแล้วหรอนะครับผมไม่คิดว่าทีมอื่นจะสอดแทรกขึ้นมาได้นะครับแล้วเขาก็ใช้สำนวนของอังกฤษเขานะว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมยังมองว่าครึ่งแก้วนะมีน้ำแค่ครึ่งแก้วแต่สำหรับตอนนี้เนี่ยมันเกือบเต็มแก้วแล้วนะครับก็คือเป็นสำนวนประมาณว่า อาร์เซนอลดีขึ้นนะแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนมีช่องว่างช่องโหว่ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนแบบเติมเต็มแล้วอะไรประมาณแบบนั้นนะครับสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแพ้ส่วนอาร์เซนอลก็ชนะได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งผมเขาสมควรชนะเพราะว่าเล่นได้ดีกว่านิวคาสเซิลอย่างชัดเจนครับอาร์เตต้ามีการแก้เกมที่ดีเขาเริ่มต้นด้วยทีมชุดใหญ่สุดแข็งแกร่งและเสริมจุดที่ต้องแก้ไขลงไปการทำแบบนี้แล้วสำเร็จจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทีมได้อย่างมากครับและผมคิดว่านักเตะลิเวอร์พูลที่นั่งดูอยู่ก็คงรู้สึกใจหายเล็กๆนะครับอ่ะแฟนลิเวอร์พูลที่แวะเวียนมาดูช่องนี้ใจหายหรือเปล่าแบบที่แกรี่เนวิลบอกไหมนะครับเม้นได้เลยนะจ๊ะนะครับไปกันต่อครับแกนอกจากสองท่านนี้แล้วครับยังมีคุณไมก้าริชาร์ดครับอ่า เชลซีแมนยูอ่าไมก้าริชาร์ดก็แมนซิตี้ใช่ไหมอ่าจูเลียนทิมเบอร์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับการจ่ายบอลหรือพลังงานที่เขาแสดงให้เห็นในสนามเนี่ยผมคิดว่าเขาคือนักเตะชั้นยอดนะแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดในสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ก็ ว่าไปแล้วกันนะนะก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเอานักเตะตำนานคนนั้นคนนี้มาเป็น commentator ไงก็เป็นพูดก็เป็นกูรูอะไรเงี้ยเล่ามามันก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจบางทีอดีตนักฟุตบอลมาเล่าเนี่ยมันมันมันอินกว่าโดยเฉพาะหลายๆคนที่เคยคว้าแชมป์แล้วมีมีประสบการณ์เล่นกับทีมนั้นทีมนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาฝากกันก็แล้วกันนะปิดท้ายครับนะฮะอ้อยังไม่ปิดท้ายสิผมมีอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะอาร์เซนอลเจอกับไบรตันในคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและไบรตันกำลังเป็นว่าที่ทีมใหม่ของทาคิฮิโรโตมิยาสึครับตอนนี้อยู่ในการระหว่างเจรจาครับระหว่างนักเตะกับไบรตันครับก็ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโทมิยาสึเนี่ยไม่มีสังกัดนะครับย้ายได้ทันทีนะครับก็เอ้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าลงทะเบียนได้เลยหรือเปล่านะแต่เข้าใจว่าก็น่าจะเซ็นได้เลยนะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า Premierleague มันมีเหมือนแบบต้องลงทะเบียนก่อนถึงจะได้ลงเล่นได้อะไรแบบเนี้ยเอออันนี้อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะต้องดูรายละเอียดตรงนี้เป็นองค์ประกอบด้วยและอาจจะต้องลงทะเบียนทีนึงเอ่อมกราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเข้าใจว่าเซ็นได้เลยนะเข้าใจว่าเซ็นได้เลยนะนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วครับต้องการที่จะเล่นในอังกฤษต้องการที่จะเล่นใน Premierleague ต่อไปครับหลังจากที่ยกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับก็มีความพยายามครับที่จะเซ็นกับนักเตะรายนี้นะจริงมีภาพมีภาพกราฟิกหลุดออกมาแล้วด้วยซ้ำไปนะผมมีเห็นแบบๆละนะครับ ปิดท้ายครับ อันนี้ข่าวน่ารักน่ารักครับ ระหว่างพี่เทรนกับน้องฝึกงานครับนะฮะเดคเคนไรส์ครับนะฮะเป็นพี่เทรนของแม็กซ์ดาวแมนครับนี่ก็มีภาพวิดีโอคอลกันครับ ไอ้เจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนนี่ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับ <laughs> นะครับไรส์บอกว่าเมื่อวันก่อนครับเขาไปทำอะไรสักอย่างที่โรงเรียนครับ แล้วก็ FaceTime หาผม ผมตลกมากครับ เพราะเขากับเพื่อนยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย ผมเลยบอกเขาไปว่า เฮ้ย นี่นายเล่น Premierleague เมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เองนะนะฮะโอ้โห ไอเด็ก สิบห้า นี่มันร้ายกาจจริงๆนะเอ้นะก็พูดแล้วมันก็ตลกดีนะ น่ารักดี มันเป็น feeling แบบพี่น้องนะเออน่ารักดีน่ารักดีนะฮะอ่ะก็อ๋อผมผมผมคิดว่านะไอตอนที่แม็กซ์ดาวแมนอยู่ที่โรงเรียนอ่ะแล้ว call หาเดคเคนไรท์อ่ะมันคงแบบอวดเพื่อนอ่ะเฮ้ยเพื่อนนี่พี่กูเดคเคนไรท์เลยนะเว้ยอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะเออก็คงเท่นะ เพราะว่าเดคเคนไรท์มันคือนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้วนะ แล้วเป็นตัวหลักทีมชาติอังกฤษด้วยนะ แล้วแล้วเรานึกถึงว่าเราเด็กอายุสิบห้าเฮ้ยเนี่ยพี่กูอะไรเงี้ยนึกออกว่าพี่พวกเราดูดิพี่ผมนี่เจชนาทิพย์นี่พี่ผมเล่นทีมเดียวกันอย่างเงี้ยหรือแบบนี่พี่ลีซอร์พี่ผมอย่างเงี้ยโอ้โหคงเท่น่าดูนะเออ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 อ่ะว่าไปแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวก็เชิญคอมเมนต์ได้ตามสุภาพได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่วันนี้แหละนะครับเดี๋ยวมีคลิป preview ก่อนเกม ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกมาฝากกันด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ